ข่าวนี้ครับเขาบอกว่าแขวงบ่อแก้วเตรียมชูค่ายฝรั่งเศสเก่าเป็นมรดกท้องถิ่นครับนะในบ่อแก้วเนี่ยเขาก็จะมีคือจริงๆในทั่วประเทศของลาวเขาก็จะมีจุดยุทธศาสตร์สำคัญเขาก็จะมีค่ายฝรั่งเศสค่ายทหารหรืออะไรต่างๆเพราะว่าประเทศลาวเนี่ยเคยมีการล่าอาณานิคมถูกล่าอาณานิคมจากพวกฝรั่งเศสพวก เยอรมันพวกอะไรพวกนี้เนาะเยอะเราอย่างที่เรารู้นะครับ คราวนี้ในส่วนรายละเอียดของข่าวเนี่ยนะครับแขวงบ่อแก้วเขากำลังเตรียมจัดพิธีการประกาศค่ายทหารฝรั่งเศสเก่านะครับเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์ในระดับท้องถิ่นครับนะโดยวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้นะครับที่บ้านใหญ่ห้วยทรายเหนือเมืองห้วยทรายนะครับโดยมีการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบอย่างชัดเจนในทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐนะเจ้าแขวงเจ้าบ้านเจ้าเมืองประชาชนแล้วก็ร่วมกันผลักดันให้สถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นจุดท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่าครับนะจุดเด่นภายในงานครับนะจะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมชุมชนนะครับการบรรยายความพร้อมของสถานที่รวมถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของค่ายฝรั่งเศสแห่งนี้ว่าไปที่มาที่ไปยังไงนะมีพิธีมอบใบมอบรับนะการรับรองอ สถานะมรดกท้องถิ่นนะครับมีการตัดริบบิ้นนะครับเปิดงานลั่นฆ้องนะรับฟังคำปราศัยจากเจ้าแขวงบ่อแก้วนะคราวนี้เรามาดูในเรื่องของประวัติศาสตร์กันบ้างนะครับพอดีเราแทรกแทรกภาพไม่ได้นะครับเดี๋ยวไปติดตามข่าวย่อยในในสัปดาห์นี้นะครับนะประวัติ คร่าวๆของค่ายฝรั่งเศสอันนี้คือที่ไทยก็มีหลายที่นะโดยเฉพาะที่ไทยอย่างไอ้แจ็คเนี่ยเติบโตจากจังหวัดจันทบุรีนะครับนะจังหวัดจันทบุรีเขาก็จะมีอ่าที่แหลมสิงห์นะเขาก็จะมีคุกขี้ไก่ก็เขาสันนิษฐานนะว่าสร้างเป็นสูงสูงโดมแล้วก็เอาไว้ขังพวกเชลยพวกนักโทษแล้วข้างบนก็จะเลี้ยงไก่ให้ไก่ขี้ลงมาเนี่ยเขาเรียกว่าคุกขี้ไก่แล้วเขาก็จะมีค่ายทหารฝรั่งเศสนะครับเป็นบ้านคล้ายๆเหมือนที่ลาวเลยนะคราวนี้เรามาที่ลาวบ้างที่ลาวเขาบอกว่าค่ายแห่งนี้ครับสร้างจากฝรั่งเศสนะครับสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย บนพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตารางเมตรนะครับล้อมรอบด้วยกำแพงสูงนะครับมีป้อมยามสองแห่งแล้วก็มีสูงประมาณสักสิบห้าเมตรมีอุโมงค์แล้วก็หลุมหลบภัยสองด้าน พร้อมซองยิงปืนรอบกำแพงอันนี้นะฝรั่งเศสเนี่ยใช้ค่ายเนี้ยมาจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ครับหลังจากนั้นเนี่ยค่าย ค่ายนั้นก็เป็นของสปป.ลาวนะครับนะภายหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครับนะค่ายนี้ก็อยู่ภายใต้การดูแลการกำกับของทัพประชาชนปฏิวัติลาวนะครับโดยในปี สองพันสิบ ก็ได้รับทุนจาก เอ ดี บี ครับก็คือธนาคารพัฒนาเอเชียนะครับพัฒนาเป็นศูนย์ข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวแล้วก็แหล่งจัดหาแสดงอาวุธสิงครามสงครามอินโดจีนนะครับปัจจุบันครับอยู่ในความดูแลของแขวงบ่อแก้วนะที่นี่นะแล้วก็มีบริษัทภาคเอกชนเสนอตัวพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นะครับนะ นี่คืออีกก้าวหนึ่งนะที่เป็นก้าวสำคัญนะครับนะของการใช้อดีตเป็นแรงผลักดันอนาคตนะแขวงบ่อแก้วครับเขาก็ไม่ได้ปล่อยให้ค่ายฝรั่งเศสอันนี้เป็นที่เก่านะครับเป็นเพียงแค่ตำนานนะที่เลือนหายไปแต่ว่าเขากำลังจะดึงให้มันกลับมาครับเล่าเรื่องได้อีกครั้งพร้อมพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้นะโดยการร่วมมือของระหว่างภาครัฐประชาชนนะครับในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเดินหน้าได้จริงสำเร็จนะครับแล้วก็จะเป็นโมเดลให้หลายๆแขวงเขาออกไปพัฒนานะครับที่สปป.ลาวเนี่ยมีสถานที่ที่น่าพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกเยอะหลากหลายมากนะครับไอแจ็คก็จะติดตามมาทำให้เป็นข่าวให้เราฟังกันดูนะครับขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Lao Youth Radio เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ครับเอาละโอเค นะ
โปรดให้กำลังใจช่อง LT Vision ของเรานะครับด้วยการกดตะกร้าสินค้า Shopee นะครับแล้วก็เลือกดูสินค้าที่ท่านชื่นชอบเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับแล้วก็ทีมงานของเรานะในการนำเสนอข่าวที่ดีๆมาสู่ท่านครับวันนี้นะเสียงที่ท่านได้รับฟังนะชัดเจนนะครับเพราะไมค์ตัวนี้นะไมค์ตัวนี้ครับเป็นไมโครโฟนไร้สาย สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ จี Wireless Microphone รุ่น เจ สิบเอ็ด นะครับแล้วก็มีรุ่น เจ สิบสอง นะครับ เจ สิบเอ็ด เจ สิบสอง ต่างกันยังไงนะครับ เจ สิบเอ็ด นะก็จะมีไมค์เดียวนะส่วน เจ สิบสอง ก็จะมีสองไมค์แบบนี้นะใช้ได้เลยทั้ง iOS และ Android นะครับวิธีกดนะตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะฮะตัดเสียงรบกวนได้นะสามารถตัดเสียงรบกวนได้นะหนึ่งระดับสองระดับสามระดับนะครับแล้วก็ทำเสียง Echo ได้ด้วยลองฟังดูนะครับ ฮัลโหลฮัลโหล Echo ไหมนะ Echo เลยนะครับ นะแล้วก็ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็แท็บนะครับรวมถึงเหมาะสำหรับในการไลฟ์สดนะแล้วก็เรียนออนไลน์ต่างๆสนใจติดต่อเลยนะครับ